ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเคยตัดสินเอาไว้นะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุอีกแล้วนะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นแบบนี้นะครับวันเกิดเหตุนะครับก็มีรถนะครับเขาเนี่ยขับไปเนี่ยบนท้องถนนนะครับในวันเกิดเหตุในวันนั้นเนี่ยนะครับดันมีกลุ่มควันนะครับซึ่งเกิดจากการเผาไฟเนี่ยนะครับข้างทางนะครับโดยปกตินะครับถ้าเราเนี่ยเจอกลุ่มควันในลักษณะแบบนี้นะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นเนี่ยข้างหน้าได้เลยเพราะเราไม่รู้นะครับว่าการที่เราเนี่ยจะฝ่ากลุ่มควันกลุ่มนี้ไปเนี่ยนะครับเราจะไปเจอกับอะไรข้างหน้าเพราะมันควันมันมืดไปหมดเลยนะครับแต่ว่าบังเอิญนะครับมีรถเนี่ยนะครับเขาเนี่ยขับผ่ากลุ่มควันเนี่ยกลุ่มนี้เข้าไปนะครับทีนี้ครับรถเนี่ยคันแรกเลยที่ผ่าเข้าไปเนี่ยนะครับก็มีรถคันหลังเนี่ยผ่าตามด้วยนะครับฝ่ากลุ่มควันนี้เข้าไปเลยทำให้รถเนี่ยไปชนกันพอไปชนกันแล้วเนี่ยคันที่สามเนี่ยนะครับซึ่งเป็นรถบรรทุกผลไม้เนี่ยนะครับก็ขับผ่ากลุ่มฟันเนี่ยเข้าไปอีกนะครับพอผ่าเข้าไปแล้วเนี่ยชนนะครับรถสองคันแรกที่เกิดเฉียวชนกันก่อนแล้วนะครับตกลงข้างทางเลยนะครับพอตกลงข้างทางนะครับทีนี้ครับรถสองคันแรกเนี่ยไฟไหม้หมดเลยเสียหายนะครับทั้งคันเลยนะครับไม่สามารถใช้การได้รถคันที่ถูกชนตกลงไปเนี่ยนะครับเขามายื่นฟ้องต่อศาลเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำฟ้องนะครับของผู้เสียหายในคดีนี้นะครับซึ่งรถเนี่ยไหม้ทั้งคันเลยนะครับแล้วก็มาดูนะครับรถผลไม้เนี่ยซึ่งขับรถเนี่ยพากลุ่มควันเข้าไปด้วยเหมือนกันนะครับไปชนรถเขาเสียหายอย่างแรงแบบนี้นะครับศาลท่านนะครับจะตัดสินและให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาจะวางหลักเอาไว้เลยนะครับอยู่ในมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นคดีเนี้ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสี่สิบสอง เข้ามาปรับใช้เลยนะครับถ้าความเสียหายได้เกิดขึ้นเพราะความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดของผู้ต้องเสียหายประกอบด้วยไซท่านให้นำบทบัญญัติแห่งมาตรา สองร้อยยี่สิบสาม มาใช้บังคับโดยอนุโลมคดีเนี้ยครับศาลท่านหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองร้อยยี่สิบสาม มาปรับด้วยเหมือนกันนะครับถ้าฝ่ายผู้เสียหายได้มีส่วนทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายด้วยไซท่านว่านี่อันจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ฝ่ายผู้เสียหายมากน้อยเพียงใดนั้นต้องอาศัยพฤติการเป็นประมาณข้อสำคัญก็คือว่าความเสียหายนั้นได้เกิดขึ้นเพราะฝ่ายไหนเป็นผู้ก่อยิ่งหย่อนกว่ากันเพียงใดคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเลยนะครับคดีนี้ข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้นะครับจากสภาพรอยห้ามล้อของรถจำเลยที่หนึ่งซึ่งปรากฏบนถนนที่เกิดเหตุนะครับมีความยาวถึงแปดเมตรแสดงว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยขับรถเนี่ยมาด้วยความเร็วสูงนะครับเมื่อมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยมีควันไฟหนานะครับไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดๆได้จำเลยที่หนึ่งนะครับจึงพยายามหยุดรถอย่างแรงทำให้ล้อรถเนี่ยถลายเนี่ยครับไปตามถนนโดยไม่หมุนนะครับในที่สุดเนี่ยรถของจำเลยที่หนึ่งนะครับพุ่งเข้าชนท้ายรถของโจทก์ซึ่งจอดอยู่บนถนนจนตกไปบนไหลทางและเกิดความเสียหายนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยกับรถของโจทก์ดังกล่าวเนี่ยจึงเกิดจากความประมาทเลินเล่อของจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งขับรถด้วยความเร็วสูงจำเลยที่หนึ่งนะครับจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยให้แก่โจทก์เมื่อโจทก์ขับรถเนี่ยมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุนะครับเห็นจอเนี่ยขับรถผ่าเข้าไปในควันไฟซึ่งเกิดขึ้นจากไฟไหม้หญ้าข้างทางนะครับเนื่องจากควันไฟดังกล่าวเนี่ยหนาทึบทำให้ไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดๆได้เช่นนี้นะครับโจทก์เนี่ยควรหยุดรถรอให้ควันไฟเนี่ยเบาบางลงก่อนนะครับแล้วค่อยขับรถต่อไปแต่โจทก์นะครับกลับเสี่ยงภัยเนี่ยขับรถตามจอเนี่ยฝ่าควันไฟเนี่ยเข้าไปนะครับจนกระทั่งชนท้ายรถของจอทำให้รถของโจทก์เนี่ยจอดกีดขวางช่องทางจราจรนะครับโจทก์เนี่ยจึงมีส่วนประมาทก่อให้เกิดความเสียหายด้วยแต่เมื่อเปรียบเทียบกับจำเลยที่หนึ่งซึ่งขับรถเนี่ยมายังที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับด้วยความเร็วสูงทั้งทั้งที่มองไม่เห็นทางนะครับจนเป็นเหตุให้รถของจำเลยที่หนึ่งเนี่ยพุ่งเข้าชนท้ายรถของโจทก์อย่างแรงต้องถือว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทเลินเล่อมากกว่านะครับคดีนี้โจทก์นะครับเขามายื่นฟ้องว่าแบบนี้นะครับโจทก์เนี่ยเป็นเจ้าของรถกระบะยี่ห้อมาสด้านะครับคันหมายเลขทะเบียนนหนูแปด หนึ่งสี่หนึ่ง จังหวัดตราดนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นสามีของจำเลยที่สองและเป็นคนขับรถกระบะเนี่ยยี่ห้อนิสสันนะครับคันหมายเลขทะเบียนนหนูขีดหกศูนย์แปดห้าจังหวัดตราดเหมือนกันนะครับซึ่งจำเลยที่สองเนี่ยเป็นเจ้าของเมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับเวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับโจทก์เนี่ยขับรถของโจทก์เนี่ยมาตามถนนสายตราดแหลมศอกนะครับมุ่งหน้าไปทางสามแยกหนองเสม็ดนะครับเมื่อถึงบริเวณแหลมโลงเนี่ยนะครับมีไฟเนี่ยกำลังลุกไหม้ทุ่งนาด้านซ้ายมือนะครับมีควันไฟเนี่ยหนาทึบโจทก์เนี่ยนะครับชะลอความเร็วลงเนี่ยเหลือยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเปิดไฟหน้ากดแตรนะครับขับฝ่าควันไฟเนี่ยเข้าไปรถโจทก์นะครับได้ชนท้ายรถอีซูซุนะครับคันหมายเลขทะเบียนแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดจังหวัดตราดนะครับขณะรถทั้งสองคันเนี่ยจอดเนี่ยนะครับอยู่บนถนนเนี่ยได้ถูกรถของจำเลยที่สองนะครับซึ่งจำเลยที่หนึ่งเนี่ยขับตามหลังเนี่ยด้วยความประมาทเลินเล่อโดยขับเนี่ยนะครับด้วยความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับชนรถโจทก์เนี่ยทางด้านท้ายเนี่ยอย่างแรงนะครับจนกระแทกไปถูกรถคันข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งทำให้รถคันข้างหน้าและรถโจทก์เนี่ยนะครับตกลงไปในทุ่งนารถโจทก์นะครับถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคันขอให้บังคับจำเลยทั้งสองนะครับร่วมกันชดใช้เงินเนี่ยจำนวน สามแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยมายื่นฟ้องจำเลยเลยนะครับโจทก์เนี่ยมายื่นฟ้องว่าจำเลยเนี่ยขับรถเนี่ยมาชนท้ายรถโจทก์นะครับทำให้รถโจทก์เนี่ยตกกระเด็นเนี่ยลงไปข้างทางคดีเนี่ยครับพอโจทก์เนี่ยมายื่นฟ้องแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับจำเลยเนี่ยจะยื่นคำให้การต่อสู้คดีว่าอย่างไรคดีเนี่ยครับจำเลยทั้งสองนะครับให้การและขอแก้ไขคำให้การว่าจำเลยที่หนึ่งนะครับขับรถเนี่ยด้วยความระมัดระวังขณะขับรถผ่านหมอกควันไฟนะครับและไม่ได้ขับรถชนโจทก์เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากโจทก์นะครับเป็นฝ่ายขับรถเนี่ยไปชนท้ายรถกระบะคันหมายเลขทะเบียนนหนูขีดแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับจังหวัดตราดที่อยู่ข้างหน้าจนทำให้รถทั้งสองคันเนี่ยตกข้างถนนและถูกไฟไหม้นะครับรถโจทก์เนี่ยเป็นรถใช้แล้วสามารถซ่อมได้ในราคาไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับโอ้จำเลยนี่มาต่อสู้เลยนะครับจำเลยมาต่อสู้เลยว่าจำเลยเนี่ยไม่ได้เป็นฝ่ายผิดรถโจทก์เนี่ยเฉี่ยวชนกันอยู่ก่อนแล้วนะครับเรามาดูนะครับว่า หลังจากที่ศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยตรวจดูจากคำฟ้องคำให้การจากการสืบพยานกันแล้วนะครับคดีนี้ครับศาลชั้นต้นนะครับท่านวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับโจทก์และจำเลยที่หนึ่งเนี่ยต่างมีส่วนประมาทเลินเล่อแต่จำเลยที่หนึ่งนะครับประมาทเลินเล่อมากกว่าจึงให้จำเลยที่หนึ่งนะครับรับผิดในค่าเสียหายกึ่งหนึ่งของความเสียหายที่โจทก์ได้รับโดยกำหนดค่าเสียหายของโจทก์เนี่ยเป็นเงิน สามแสนห้าหมื่น บาทส่วนจำเลยที่สองนะครับไม่ต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่งเพราะไม่มีส่วนร่วมขับรถด้วยพิพากษานะครับให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยชดใช้เงินเนี่ยจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปีคำขออื่นเนี่ยให้ยกนะครับคดีนี้ครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านตัดสินเลยนะครับว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยก็มีส่วนประมาทด้วยพอศาลตัดสินออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับโจทก์และจำเลยที่หนึ่งเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีนี้ครับศาลอุทธรณ์เนี่ยภาคหนึ่งเนี่ยท่านพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่หนึ่งนะครับชดใช้ค่าเสียหายให้โจทก์เนี่ยเป็นเงิน สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีคดีนี้ครับจำเลยนะครับเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยฎีกาขึ้นมานะครับคดีที่ศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับพิเคราะห์แล้วข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยรับฟังเป็นที่ยุติได้ว่าตามวันเวลาและสถานที่เกิดเหตุตามฟ้องนะครับได้เกิดไฟไหม้หญ้าข้างทางมีควันไฟหนาทึบปกคลุมถนนที่เกิดเหตุนะครับโจทก์เนี่ยขับรถกระบะตามรถกระบะอีซูซุสีแดงนะครับคันที่นายจำเนียนเนี่ยขับไปตามถนนฝ่าเข้าในกลุ่มควันนะครับรถโจทก์เนี่ยชนท้ายรถของนายจำเนียน แล้วจำเลยที่หนึ่งนะครับขับรถยนต์บรรทุกผลไม้เนี่ยฝ่ากลุ่มควันไฟเนี่ยเข้าไปหลังจากนั้นนะครับรถโจทก์และรถของนายจำเนียนเนี่ยตกลงข้างทางและถูกไฟนะครับลามไหม้เสียหายทั้งสองคันมีปัญหาวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่หนึ่งประการแรกนะครับว่ารถโจทก์เนี่ยตกถนนไปเองหรือเพราะถูกรถของจำเลยที่หนึ่งชนโจทก์นะครับมีตัวโจทก์และนายสุพจน์เนี่ยซึ่งนั่งโดยสารคู่มากับโจทก์เนี่ยเป็นพยานเบิกความทำนองเดียวกันว่ารถโจทก์นะครับชนท้ายรถอีซูซุสีแดงโดยไม่รุนแรงขณะโจทก์นะครับกำลังก้าวลงจากรถเนี่ยได้ถูกรถของจำเลยที่หนึ่งนะครับชนท้ายรถโจทก์เนี่ยจึงกระแทกไปโดนรถคันหน้าอีกนะครับเป็นเหตุให้รถโจทก์เนี่ยและรถคันหน้าเนี่ยตกลงไปที่ไหล่ทางถนนด้านซ้ายนะครับผู้โดยสารเนี่ยนะครับช่วยกันเข็นรถขึ้นจากไหล่ทางแต่ไม่สามารถเข็นขึ้นได้เนื่องจากไหล่ถนนสูงนะครับรถทั้งสองคันเนี่ยจึงถูกไฟไหม้เสียหายนะครับส่วนจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเบิกความว่าขับรถเนี่ยมาด้วยความเร็วเพียงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถึงที่เกิดเหตุเนี่ยมีควันไฟ จำเลยที่หนึ่งนะครับเปิดไฟหน้ารถและขับรถเนี่ยแล่นเข้าไปในควันไฟได้ประมาณยี่สิบเมตรควันไฟเนี่ยนะครับเกิดหนาไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดๆได้จำเลยที่หนึ่งนะครับจึงเบรกชะลอความเร็วลดลงนะครับเพื่อจะลงไหลทางนะครับหลังจากเบรกชะลอความเร็วแล้วรถเกิดเฉี่ยวชนกับอะไรไม่ทราบเนื่องจากควันไฟหนานะครับทึบจนไม่สามารถมองเห็นอะไรได้จากนั้นเนี่ยนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยไปดูพบรถกระบะอีซูซุและรถกระบะมาสด้านะครับรถกระบะอีซูซุเนี่ยจอดห่างไปจากถนนเนี่ยประมาณสิบเมตรส่วนรถกระบะมาสด้าเนี่ยอยู่บนไหล่ถนนนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยช่วยเข็นรถแต่ไม่สามารถเข็นขึ้นได้ต่อมานะครับไฟลามไหม้รถกระบะอีซูซุก่อนหลังจากนั้นนะครับก็ได้ไหม้กระบะมาสด้าและได้ตอบทนายโจทก์ถามค้านว่าก่อนที่รถจำเลยที่หนึ่งเนี่ยจะชนกับรถโจทก์เนี่ยมีรอยเบรกห่างจากจุดชนเนี่ยประมาณแปดเมตรนะครับและตอบทนายจำเลยถามผู้ติงว่าเหตุที่รอยล้อยาวประมาณแปดเมตรเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเบรกเพื่อลงไหลทางเห็นว่าที่จำเลยที่หนึ่งนะครับอ้างว่าไม่ทราบว่ารถจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเฉี่ยวชนกับอะไรแต่เมื่อลงไปนะครับดูเนี่ยพบว่ารถโจทก์นะครับและรถนายจำเนียนเนี่ยตกลงไปที่ไหล่ถนนไม่มีสิ่งอื่นใดเนี่ยอยู่บนถนนที่จะเป็นเหตุสงสัยว่ารถจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเฉี่ยวชนสิ่งอื่นนะครับสภาพรอยเบรกของรถจำเลยที่หนึ่งปรากฏบนถนนนะครับมีความยาวเนี่ยถึงแปดเมตรเกิดจากสภาวะที่ล้อรถของจำเลยที่หนึ่งเนี่ยแล่นมาด้วยความเร็วสูงนะครับแล้วถูกห้ามให้หยุดหมุนนะครับอย่างแรงล้อเนี่ยไถไปบนถนนนะครับโดยมิได้หมุนการที่ล้อรถไถไปบนถนนเนี่ยมีความยาวถึงแปดเมตรนะครับและชนถูกท้ายรถโจทก์เนี่ยซึ่งอยู่บนถนนนะครับเป็นเหตุให้รถโจทก์เนี่ยเคลื่อนไปกระแทกรถนายจำเนียนนะครับจนรถนายจำเนียนเนี่ยตกถนนห่างจากรถโจทก์เนี่ยประมาณสิบเมตรนะครับและรถโจทก์เนี่ยตกไปบนไหล่ทางแม้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยจะมีนางเยาวรัตน์ภรรยานายจำเนียนนะครับเป็นพยานเบิกความว่าสามีเนี่ยพยานเนี่ยขับรถต่อไปเนี่ยกำลังจะพ้นกลุ่มควันปรากฏว่ามีแรงกระแทกจากด้านหลังนะครับเป็นเหตุให้กระจกด้านหลังของรถเนี่ยแตกและรถเสียหลักนะครับหัวทิ่มลงไปที่ข้างทางซึ่งอยู่ต่ำมากขณะที่รถกำลังไถลงข้างทางนั้นเนี่ยได้มีแรงกระแทกอีกครั้งหนึ่งโดยแรงกระแทกนะครับครั้งแรกเนี่ยรุนแรงน้อยกว่าครั้งที่สองนะครับรถของสามีพยานเนี่ยตกไปที่ข้างทางห่างจากถนนเนี่ยประมาณสิบเอ็ดเมตรรถของสามีพยานเนี่ยถูกชนครั้งแรกเนี่ยก็ตกจากถนนโดยไม่จำต้องถูกชนซ้ำอีกแต่ใจความพยานปากนี้นะครับเบิกความเนี่ยเป็นกรณีที่จะวินิจฉัยถึงเหตุที่ทำให้รถของนายจำเนียนเนี่ยขับและถูกไฟไหม้เป็นเหตุที่เกิดจากรถโจทก์ชนครั้งแรกหรือเกิดจาก รถจำเลยที่หนึ่งชนนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่นางเยาวรัตน์เนี่ยเป็นโจทก์ฟ้องเรียกค่าเสียหายเองอีกคดีหนึ่งส่วนประเด็นคดีนี้นะครับนางเยาวรัตน์เนี่ยได้เบิกความตอบทนายโจทก์ถามค้านว่าสาเหตุที่รถยนต์โจทก์ตกถนนเนี่ยนะครับเนื่องจากรถของจำเลยที่หนึ่งชนเนี่ยนะครับซึ่งเจือสมกับพยานหลักฐานฝ่ายโจทก์นะครับเพราะถ้าหากรถโจทก์เนี่ยตกถนนเองดังที่จำเลยที่หนึ่งอ้างนะครับรถจำเลยที่หนึ่งเนี่ยซึ่งแล่นมาอยู่บนถนนเนี่ยก็จะไม่ชนท้ายรถโจทก์รูปคดีนะครับจึงรับฟังได้ว่ารถโจทก์เนี่ยตกถนนเนี่ยเพราะถูกรถจำเลยที่หนึ่งชนนะครับเป็นเหตุให้ไฟไหม้รถโจทก์และจำเลยที่หนึ่งเนี่ยประมาทเลินเล่อจึงต้องชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์ฎีกาของจำเลยข้อนี้นะครับฟังไม่ขึ้น มีประเด็นนะครับปัญหาเนี่ยที่จะต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่หนึ่งนะครับประการสุดท้ายว่าจำเลยที่หนึ่งนะครับจะต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายเพียงใดเห็นว่าโจทก์นะครับขับรถเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุได้เห็นรถคันที่นายจำเนียนเนี่ยขับฝ่าไปในควันไฟนะครับโจทก์เนี่ยขับรถตามเข้าไปในควันไฟเนี่ยซึ่งหนาทึบมากจนโจทก์นะครับเปิดไฟหน้ารถแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถมองเห็นรถข้างหน้าได้นะครับโจทก์เนี่ยควรจะหยุดรถรอให้ควันไฟเนี่ยเบาบางจนสามารถพอเห็นได้บ้างนะครับจึงค่อยขับรถต่อไปแต่โจทก์นะครับกลับเสี่ยงภัยนะครับขับรถผ่าควันไฟเนี่ยเข้าไปด้วยความเร็วเนี่ยถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและเกิดเหตุชนท้ายรถของนายจำเนียนนะครับที่นายจำเนียนขับเป็นเหตุให้รถโจทก์เนี่ยกีดขวางช่องทางจราจรฟังได้ว่าโจทก์นะครับมีส่วนประมาทเลินเล่อก่อให้เกิดความเสียหายด้วยส่วนจำเลยที่หนึ่งนะครับขับรถด้วยความเร็วทั้งที่มองไม่เห็นข้างทางนะครับและชนท้ายรถโจทก์อย่างแรงจนรถยนต์โจทก์เนี่ยตกถนนถือได้ว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นฝ่ายประมาทเลินเล่อมากกว่ามีปัญหาวินิจฉัยต่อไปว่ารถโจทก์นะครับมีราคาเท่าไหร่โจทก์นะฟ้องอ้างว่ารถโจทก์เนี่ยเป็นรถใหม่นะครับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและอ้างตนเองเนี่ยเป็นพยานเบิกความลอยๆว่ารถโจทก์เนี่ยมีราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโดยไม่มีราคารถมาแสดงนะครับทั้งมิได้นำสืบผู้ค้ารถยนต์ว่ารถรุ่นของโจทก์เนี่ยมีราคาซื้อขายเท่าใดนะครับฝ่ายจำเลยที่หนึ่งเนี่ยก็เบิกความลอยๆว่าสภาพของรถโจทก์เนี่ยตีราคาได้เพียงแสนห้านะครับจึงเห็นสมควรนะครับกำหนดราคารถโจทก์เนี่ย สองแสนห้าหมื่น บาทส่วนเครื่องเสียงเครื่องปรับอากาศและเครื่องประดับอื่นๆในรถของโจทก์นะครับโจทก์เนี่ยมีใบเสร็จรับเงินเอกสารหมายจหนึ่งจสองรวมราคาเนี่ย ห้าหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบ บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ สามแสนหกร้อยเจ็ดสิบ บาทพิเคราะห์ถึงความประมาทเลินเล่อที่โจทก์เนี่ยมีส่วนร่วมก่อให้เกิดความเสียหายด้วยแล้วนะครับเห็นสมควรเนี่ยให้โจทก์เนี่ยได้รับการชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยสองในสามส่วนเป็นเงินค่าเสียหายนะครับ สองแสน สี่ร้อยสี่สิบหกบาทหกสิบหกสตางค์ฎีกาจำเลยที่หนึ่งข้อนี้ฟังขึ้นบางส่วนนะครับพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่หนึ่งนะครับชดใช้ค่าเสียหายให้โจทก์นะครับเป็นเงิน สองแสนสี่ร้อยสี่สิบหกบาทหกสิบหกสตางค์นอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งนะครับคดีเนี่ยครับโอ้ต่อสู้กันมาเนี่ยนะครับสามศาลเลยนะครับก็ศาลฎีกานะครับท่านสรุปเลยนะครับว่าเหตุเนี่ยเกิดจากความประมาทของฝ่ายโจทก์ด้วยนะครับโจทก์เนี่ยเห็นไฟไหม้ข้างทางนะครับไหม้หญ้าเนี่ยกลุ่มควันเนี่ยก็ค่อนข้างหนาดังนั้นเนี่ยนะครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโจทก์เองก็ดีนะครับหรือว่าจำเลยเองก็ดีนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีส่วนประมาทด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับดังนั้นเนี่ยค่าสินไหมเนี่ยนะครับค่าเสียหายเนี่ยจะพึงใช้โดยสถานใดเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าต่างฝ่ายเนี่ยใครเนี่ยนะครับเป็นฝ่ายเนี่ยซึ่งประมาทมากน้อยกว่ากันเพียงใดนะครับคดีนี้ครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดแปดแปดสามทับสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับไม่เคยมาดูดำดูดีท่านเลยนะครับหรือว่าบางท่านเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือว่าคดีของท่านเนี่ยล่าช้านะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยลองสอบถามกับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ไปใช้สิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้รู้ถึงสิทธิ์จะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่รู้ตัวว่าขับรถไปนะครับแล้วไปชนเขาแล้วเราเป็นฝ่ายผิดนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับก็อยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคนที่ถูกชนเองก็ดีฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาเองก็ดีนะครับอยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววันวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ได้นำเรื่องราวดีๆนะครับนำหลักกฎหมายดีๆนะครับนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆเนี่ยมาให้กับทีมงานของเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเนี่ยมาณที่นี้นะครับวันนี้ครับขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับสวัสดีครับ